นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮามื้อนี้ที่มาแนะนำใน เอ่อเพี้ยครับผมคือการเก็บรักษาเพี้ยโดยที่เก็บไว้ได้กินโดนอืมขั้นตอนแรกเฮาสิมา เอาเพี้ยเพื่อจัดการต้ม ขั้นตอนที่เฮาจะต้มก่อนเฮาจะต้มเนี่ยเฮาสิเฮ็ดหยังก่อน เดี๋ยวเบิ่งแป๊บนึงครับผม ครับสำหรับเพี้ยที่เฮาจะต้มนี่ครับว่าเฮาจะ เอ่อใส่เกลือ จัก คันเพี้ย ประมาณส่ำนี้คือประมาณเอ่อถ้วยหนึ่งหรือสองถ้วยนี่เฮาก็ใส่เกลือประมาณจัก ช้อนหนึ่งก็พอนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ มี ตะไคร้กับใบมะกรูดครับผมอืมเสร็จแล้วเฮาก็ เอาเกลือใส่เลยครับผมเอาเกลือใส่ก่อน อืม ครับ จากประมาณช้อนหนึ่งแล้วก็ใบมะกรูดครับผม เฮาสิเก็บไว้ได้โดนเพราะว่า หลังจากที่เฮาต้มแล้วเนี่ยเฮาก็สิ ปล่อยให้มันเย็นแล้วเฮาก็สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ เดี๋ยวต่อไปที่เอาไปต้มครับผม หลังจากนั้นเฮาก็เอามาต้มครับผมต้มเพื่อให้เดือดเลยแหละครับผมให้ ให้เดือดแล้วก็ จนถึงจุดสูงสุดของเพิ่นหมดละเดือดจนนี่ แต่อย่าให้แห้งนะครับเด้อมันหลังจากนั้นเฮาก็สิปล่อยให้เย็นแล้วก็สิกรอกใส่ขวดนะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเดือดแป๊บนึงก่อนเนาะ ครับหลังจากที่เฮาต้มมาจนเดือดแล้วครับผมเดือดคักแล้วว่าซั่นเนาะ ต่อไปเฮาก็สิยกขึ้นจากเตาเพื่อให้มันเย็นเนาะ พักไว้จนกว่าเพิ่นสิเย็นแล้วครับผมแล้วก็สิเทใส่ขวด เอา แล้วเอาไปแช่ตู้แช่หรือว่าตู้เย็นก็ได้ครับผมเพื่อสิเก็บไว้กินช่วงที่ มันบ่มีเพี้ยอืมสาเหตุที่เฮาต้มนี่ก็คือว่าเพื่อให้เกิดความสะอาดขึ้นครับผม ทุกมื้อนี่ตามร้านค้าต่างๆที่เป็นเพี้ยเพิ่นก็สิต้มก่อนล่ะครับผม เพื่อให้มีความสะอาด ถูกสุขลัก เอ่อถูกสุขอนามัยจักหน่อยเนาะอืมเดี๋ยวครับปล่อยให้เพิ่นเย็นจักหน่อยเนาะเดี๋ยวผมสิเทใส่ขวดครับผม เอาละบัดนี้มาพักไว้สักครู่หนึงเนาะก็สิให้เพิ่นเย็นตัวลง พอสิ พอสิจัดการเทเข้า ขวด หาขวดพลาสติกก็ได้ครับผมท่านผู้ชม เย็นแล้วนะ อ่าหลังจากนั้นเราก็สิเอาไปเก็บไว้เพื่อได้ กินตลอดปีก็ได้เพราะว่าเราเอาเข้าตู้เย็นเราสิใช้แต่ละเทื่อเราก็เอาออกมาใช้นะครับผมก็เราบ่ได้ เอามาเอ่อตากแดดตากลมก็สิบ่เสียง่าย เป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่งทาง อีสานบ้านเราเนาะ ครับผมแป๊บหนึงให้มันเย็นก่อน อ่าตอนนี้เสร็จแล้วครับผม หลังจากที่เราต้มแล้วปล่อยให้เย็นเราก็มากรอกใส่ขวดนี่แหละครับผม เอ่อสำหรับบางคนที่บ่รู้จักคำว่าเพี้ยคือหยังเพี้ยก็คือขี้อ่อนของงัวนั่นเองครับผม แล้วเฮาไปเฮ็ดหยังเฮาไปเฮ็ด เอ่อแจ่วเพี้ยอุเพี้ยหรือไม่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเนาะนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ